สวัสดีค่ะพี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้พายายหลอดมาเก็บเห็ดค่ะ ได้ข่าวว่าเห็ดบวกเขาดอออกสั่นมาเบิ่งกันค่ะ
พอแล้วค่ะ พอแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ
กำลังดอกน้อยๆอยู่ ดอกตุ่มๆน้อยๆอยู่จ้ะเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะตรงตัวนี้ด้วยน้อยน้อยยังแม่นออกบ่เซาเนาะปีน่ะเนาะเห็ดเฮาน่ะเบิ่งเลยน้อยน้อยเห็นบ่คะ
มันหน่อยเลยติ
น้อยหลายยังแม่นเห็ดอีหยัง ฝุ่นจังดูฝุ่นกันดอกน้อยน้อย จำพอจะเกลียดเราได้อยู่สั่นเนาะ ดอกน้อยๆ
กำลังตุ่มๆค่ะ
ดอกนี้เอาป่ะนะ
เอารถเอา
เอารถบ่ มันเหลือตัวมันบ่มันพันในใหญ่เอาไปเลี้ยงค่ะ
เอารถ
ยายหลอดบอกเอาตัวนี้ไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยงเอา เอาไปปลูกไว้บ่
ทั้งนั้นกับบานนะคะ
แล้วเบิ่งอันนี้กำลังเกิด กำลังเกิดกำลังเกิด
ว้ากำลังตุ่มๆน้อยๆพี่น้อง
เบิ่งด้วยนะ ดู จะเอาไป เอาไปปลูกใส่กระถางไว้บ่
ให้มันใหญ่บ้าน
ให้มันใหญ่บ้านมันน้อยค่ะโคตรมากนะนี่ นี่ นี่
พี่ค่ะ ตุ่มๆอยู่พี่น้อง เอากิ้มเอา
ปีนี้เห็ดออกรู้เนาะเห็ดออกบ่เศร้าเลยเชียว
ปีนี้เฮ็ดออกเบิดปีค่ะ แต่ยังบ่พอหมู่ใหญ่ติ
แต่บ่พอหมู่ใหญ่จักเชียว เพิ่นได้หลายที่ละเมื่อวานนี่นะ
เมื่อวานนี้บ่ได้มาค่ะเพิ่งมามื้อนี้
นะ
ได้ยินข่าวว่าเห็ดออกก็เลยพากันมาส่องเบิ่งค่ะ
มาขี้เก้าเพิ่น อืม ดอกน้อยๆ
ไปหาอีกค่ะ
อันเก็บกินนะว่าได้แต่ว่าอยากมาหาเหรียญ มันม่วน
เว้าเรื่องเก็บเห็ดเนี่ยมากหลายค่ะ
กินนะว่าได้แต่ว่าอยากมาหาเหรียญ
ได้ยินข่าวว่าเห็ดออกอยู่ไสพากันไปเบิดพี่น้อง
ไปบ่ได้ก็มี ไปได้ก็มี
ลงเทียกับหมานลงเทียกับบ่หมานแน่หมานแน่บ่หมานแน่ค่ะ หาอีกค่ะ
ใจมาเบิ่งอีกมีแต่ดอกน้อยๆมาเบิ่งอีกเด้ดอกน้อยๆอยู่เบิ่งอันนี้นะ <laughs> หิลี่อยู่นี่ ดอกน้อยๆ
เก็บว่าเห็นจี
เกือบบ่เห็นลุงนะ
เอากิมเอา
คันถ่ายมืออื่นคนก็สิมาเอาก่อน คนอื่นสิเอาโอ้ยตายยุงดอกน้อยๆก็เอารถค่ะ มาขออยู่ทางไหนเขาจิ้มให้สนะ ไม่ค่อยท่ายให้สนะนาเจ้าของน่ะ
ท้ายแล้ว
เห็นแล้วบ่ยายหลอด
เห็นแล้วนี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเอาดอกตูมก่อนค่ะ เอาดอกตูมก่อนค่ะ
อืมดอกใหญ่แต่ละดอกนี่นะ
เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆค่ะ หาไปเรื่อยๆพี่น้อง
เห็นไหม มีหลายดอกก็ได้ ดอกนั้นแห่งดอกใหญ่เห็นไหมพี่น้องเขาก็ได้ว่าเห็ดตัวนี้ได้เขาว่าเห็ดกระปูน ดอกนี้เตี้ยจนอันเหลือแต่ขา เฮ้ยมันไง มันเป็นเสื้อซะ เห็นด้วยค่ะด้วยค่ะ อันนี้น้องมีตูนอันอันว่าได้เฮ็ดโทรมาเอิ้นบ่เห็นโทรมาเอิ้นเลยเชื่อ ไปหาแล้วแล้วก็มี นี่พ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้ว โอ้แต่ว่าน้ำปักอยู่นี่
เป็นหมู่เลยค่ะมันนี่เป็นหมู่พี่น้อง
ดอกจุ่มๆปุ่นนะ
ดอกตุ่มตุ่ม
โอ้ อ้ายายน่ะ เก็บได้กินหลายแค่น่ะเก็บงัดทั้งงัดอยู่ผู้เดียวบ่เนาะ
โอ้ยพี่น้อง อ่อนซ้อนมาค่ะกำลังตุ่มตุ่ม เนี่ย เอาซุ้มนี่ไปวางก่อนค่ะ
ดอกน้อยๆก็เอารถบ่
เอาโลด
เอารถเนาะเอา
มันจะเท่าแล้ว โอ้ย เห็ดปัวเขาดอพี่น้องมาออกคักท่ะ ผู้ใดก็ได้ ก็เลยมาเก็บเบิ้งมาซองเบิ้งว่ามันจะออกบ่ว่าสั่น มันก็ออกอีหลีโอ้ยอันนี้ขาบจ้อย มันไปถือห่างไม้อยู่ทั้งหลัง
นี่ดอกนึงน่ะ
ตาบ่เห็นแล้วบ่
น่ะอยู่ขอนไม้น่ะเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงขอนไม้เนี่ย เด้นั่นนั่นนั่นเอ
มันไต่ขอนไม้
อ ตาเสือนี่ ฉันยังไม่
ไต่ขอนไม้พี่น้อง
จังสี่ก็อยากมาเก็บเห็ดพี่น้อง ตาในประคามขี่กันมา
ย่างเหยียบเห็ดก็บ่เห็นค่ะไปหาอีกค่ะว่ามันจะยังอีกบ่ค่ะ พออีกแล้วค่ะพออีกแล้วพี่น้อง หมูใหญ่เติบอยู่บ่เนี่ยค่ะ
ดอกง่ายเติบอยู่หน่อย
หมูใหญ่ ดอกใหญ่อยู่ พี่น้องค่ะ
พูดอีกบ่เห็นบ้างได้ด้
พุ่นค่ะแม่นไปเบิดเลยค่ะ พุ่นค่ะ
เอามาเก็บไปนะเฮาอ่ะ
ทางนี้ก็ได้ ลาบซาบอยู่บ่เนี่ยพี่น้อง เต็มเลยค่ะ
เพิ่นน่ะอีกละเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
พอละ หมู
เห็นไหม
หมูใหญ่เติบอยู่ค่ะบ่น่ะ
เอาไปตั้งไว้พุ่นบ่
เอาเก็บบ่น่ะค่ะ
หลานเป็นคนเก็บคือเก่าดิ โอ้ยโอ้ยเฮียเฮีย เก็บใช่ไหม
ขั้นดึงบ่อย่าขึ้นนะ
อืม
มันแน่น
มันแน่นเนาะ เพราะว่ามันเป็นจาน
ดึงบ่อย่าขึ้น ต้องกิ่ม
เก็บอยู่นี่ด้วยเด้อ ให้ไปหานั่น
อืม
ไปสอบเบิ่งหานั่น เอาซ้ายซะ เดี๋ยวเราไปทางเลยนะคะ ทางนี้สิดูดิ เป็นอะไรเยอะละ เดี๋ยวก็ได้ค่ะ
อืม
อ๋อ
อืม
สองดอกนั่นเด้
ดีสองดอก
เอาเลยป่ะ
นี่
ฉันเอาแล้วก็ใส่สิบ่ได้เข้าไป ดอกอีหยังเหลืองๆเพราะว่ามันเป็นเห็ด นี่ดอกตูมนะ
ดอกตุ่มดอก ดอกตุ่มอยู่ค่ะ
เอ้าเก็บเอาเห็ดที่นี่เด้อดอกนึงอยู่เพิ่น มันเป็นแบบเห็ดอันนี้ เบิ่งให้มันดีๆเบิ่งให้มันหมดเด้อลูกน้องตีนเจ้าของหั่น ดอกตูมนี่